BMW 2002 กระดาษ 35 เครื่อง M รหัส 4X นะฮะโอ้โหเวเบอร์ด้วย นี่ เวเบอร์โคตรโหด เวเบอร์ลาแมป ซัมสแตนหมดแล้วมั้งคันนี้
ครับประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ
โอ้ย โอ้ MB
รถหมายเลข1ถึง 20 นะครับยกเว้นหมายเลข 19นะครับ
โอ้ยบ้าไปแล้วโหดจัด
เครื่องแต่งกายนะครับ ขอให้เป็นเสื้อนะครับกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบหมวกกันน็อกพร้อมเข็มขัดนิรภัยนะครับ
โอ้ ดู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  พวงมาลัย Personal มีตัวดึงเบรกมือด้วยโห
ตั้งแต่ 3 จุดขึ้นไปนะครับ ก็
ต้องยุคโคตรนะครับ
ขอให้ปฏิบัติตามนะครับ ตามกฎกติกาด้วยนะครับในการใช้สนามแข่งนี้นะครับ
โห คอเป็นไทเทนิโตะ
เสื้อแขนยาวก็ได้นะครับเสื้อแขนสั้นก็ได้ แต่ขอเป็นกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ
421 นะครับ
และหมวกกันน็อกรวมไปถึงเข็มขัดอย่างน้อย 3 จุดนะครับ
คันนี้น่าจะ ECU Master แล้วนะ
นั่นไง
แต่ของเต็มมากอะ นี่ดูข้างล่างนะครับ โหท่อใหญ่โคตร K3 ครึบ เป็นท่อ O เอ้ยไม่ใช่ท่อ ล้อ OC
Mercedes-Benz 190G และคันที่ตามมานี่นะฮะ
เป็นตัว ล้อแบบค่อนข้างลึก พอสมควรเหมือนกันนะครับ
คอนแทคหรือเปล่า
ตัวนี้น่าจะ
คอนแทคหรือเปล่าครับ
245 40 17 ครับ โอ้โห สวย สวยมากแล้ว part โป่งนี่โคตรเต็ม ลมสีดำมาด้วย หล่อมากครับคันนี้ BMW 2002 IQ Giant สัก K35 Modify
ประกาศสำหรับสปอนเซอร์นะครับ ท่านใดที่ต้องการให้ผมวอเอเอไปนะครับ
นี
ก็
่
สามารถเขียน short code SMS มาให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะจัดการให้เสร็จเลยนะครับ
ทุกอย่างคือจริงๆบอกโอ้โหเพิ่งเห็นว่า
ตอนนี้ผู้ส่งก็ประกวดมาแล้วนะครับโค้ชเชอรี่และโซรากาไทยแลนด์นะครับ
Kevlar ทั้งหมดนะครับคาร์บอนไม่ใช่ Kevlar คาร์บอนไฟเบอร์ คอนโซลทั้งหมดนะครับ
ก็สำหรับวันนี้ครับประชาสัมพันธ์ก่อนนะฮะเนื่องจากตอนนี้รถในสนามกำลังทำการเตรียมตัวนะครับ
ดูด้านหน้าฮะ โอ้โหดมากนะ นี่
กิจกรรม